สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเล่นเกมแมวนำโชคกันดีกว่านะคะ ป่ะ มันมีให้ซื้อ free spin โตยนะคะ แต่ว่า ลองพอก่อน เอาตัวใดดี โอ้ ไป พอก่อนมันลงกี่ตัว ถ้าจะอีนี่คือสี่ตัวชัวร์เลยนะคะ โอเค ไป ตัวคูณเริ่มด้วยสองไป มาถึงกับคูณหกเลยนะคะ เริ่มหมุนแหมแปดรอบ อ่า ได้ตัวคูณสิบแล้ว อ๋อ เกมนี้มันได้ตัวคูณนักอีดู ได้แหมก่อ ก้อนโตเท่าไหร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาท เออ ดี รอบเดียวพันป่ายเลยอะ เลยแหมเจ็ดรอบนะคะ อาจจะถึงสองพันอยู่คาดว่า มาเดี๋ยวนี้ตัวคูณสิบหกแล้วนะ แปดคูณสิบหก เออ ไป เขาแจกตัวคูณนักเนาะ เสาสองแล้ว ตัวคูณเสาสองแล้ว สิบเก้าคูณเสาสอง เออ บันไหลว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ เห็นสามรอบ อย่างน้อยค่ะก็ได้กำไรแล้วอะ สิบสองคูณเสาหก สามร้อยไป สี่ร้อยไป สี่ร้อยสี่สิบสองบาท อ้าย บัตรได้ เสียดายเนาะ อ่ะ มาเป็นยัง ก็ยังได้กำไรอยู่นะ ซื้อพันห้าได้สองพันสองได้เท่าไหร่ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยหกสิบ เจ็ดร้อยแปดร้อยอะ คุ้มอยู่ อู้ เดี๋ยวเดี๋ยว ได้กี่ตัว สี่ตัวมาห้าตัวไปตันพอ อ๋อ สี่ตัว ไป ห้ามให้หน้าแตกนะรอบเนี้ย สิบสี่คูณสี่ ได้แฮม เอ๊ะ บาทเดียว แต่ก็ยังมีสิทธิ์ต่อเนื่อง อือหือ เนี่ยตัวคูณได้น้อยเดียวเหรอรอบเนี้ย เออ ตัวคูณมาแล้ว มาแฮมซี่ ตัวคูณ อู้ อาจจะมี อู้ บาทได้อะ นึกว่ามันจะลงแฮม หกสิบสองคูณ อู้หู รอบเดียว รอบเดียวรวย พันสี่เจ็ดสิบหกบาท ยังดีนะคะที่ได้ทุนคืนน่ะ ตอนแรกนึกว่าจะบ่ได้ละ รอบนี้เท่าทุน มาแน่ เอ๊ะ ได้กำไรสองร้อยห้าสิบ ก็เป็นอย่างค่ะดีกว่าบ่ได้ เอาจะได้ต่อ ไป ได้แต่สี่ตัวบ่เคยได้ห้าตัวเลยอะ อย่างมาคิดจี้คิดจี้ว่าเหรอ มา ต่อคุณตั้งแต่ก็เอาหมดนะคะบัดเดี๋ยวนี้ บ่เกี่ยงละ อู้ รอบนี้ตัวคูณมาหกเลยอะ สิบสองคูณหก เออ ไป ไป ไปเรื่อยๆ แมวนำโชค มาเห็มสี่ สิบแปด มาเห็ม มาเห็มสี่ สาวสอง โอ้ย ตัวคูณนักแต่ว่าบัดแตกข้างเฮาเลยอะ พอแล่ สาว เออ ได้อยู่ ได้น้อยเดียวอะรอบเนี้ย รอบนี้ขาดทุน เห็นรอบสุดท้าย นั่นนะหาว่าละ มันก็มีได้กำไรขาดทุนพ้องกันเนาะ ได้กำไรสองรอบกับขาดทุนสักรอบนึงอีกอะ ไปะ ปลอบใจตัวเอง สามพันเลยนะบ่า มา มาถึงกับเจ็ดสิบสองบาท ต่อเนื่องไปเหี่ยม อู้หู อันนะ เสียดายเนาะ ตัวคูณได้น้อยเดียวอะ โอ้ย แตกดีจะแตะ ตัวคูณบอดได้เลยคิงว่า แต่แตกดีอะ หกร้อยแปดสิบสี่บาท เสียดายเว้ย เออ ตัวคูณสิบละ เหลือสิบรอบ อืม เฮ้ย ตัวคูณติ๊กติ๊กอะ บัดแตกอะ คูณสิบสี่ เอ๊ะ สองบาท อู้ ลงกำเตะ ห้าข้อเตะ อันนะจนได้เลย อู้ เฮาซื้อสามพันนี่รอบเนี้ย เฮ้ย จกยังเข้าข้างนะคะ ไป เฮ้ย ถ้าเฮ้ยระบาดแตกนี่ก็บ่ต้องเฮ้ยนะ อ่ะ ได้อยู่ ตัวคูณสิบแปดละ สาวละ ได้แหมอยู่ โอ้ย ได้ตัวคูณติ๊กติ๊กแต่บัดแตกเลยนี่กะ ซาวแปดคูณซาวสอง เออ อ่อนหน่อย ซาวแปดคูณไปแฮม อู้หู แปดคูณไปแฮม ได้ตัวคูณเพิ่มอีก เออ สามพันละ ตึงดีได้ห้าพันปุ้นนะ ตัวคูณได้ติ๊กติ๊กอะ เคียงมาเฮือเงินรางวัลหาเลยอะ อ้อ เหี้ย โอ้โห ตัวคูณขนาดนี้แต่เงินแปดสิบคูณไปสามสิบหก สองพันแปด บ้า ปอปอปอ ได้กำไรละ มารอบสุดท้าย รอบสุดท้ายก้อนโตกับเบอร์ฮือกูบอก ถือว่าได้กำไรนะคะ มาสามพันได้สามพันแปด สามพันเก้า สี่พัน อะ มากำเดียวได้สี่พัน ได้อยู่นางกวักกับกวักโชคเฮออยู่นะคะ ไปถอนตังดีกว่า เดี๋ยวมันจะหมด ถ้าตอนนี้มีหมดแน่นอนนะคะ โอเค ไปแล้วนะ บ๊ายบาย